สวัสดีครับ วันนี้ นะ จะมา unbox เครื่องเล็มหญ้า Black and Decker นะครับ ใช้ต้องบอกว่าใช้เล็มหญ้าเล็กๆน้อยๆนะ เยอะๆนี่ไม่ไหวนะครับ อันนี้ใช้ไฟฟ้า พลังเขาคือ สามร้อย วัตต์นะครับ ก็เราซื้อมาเนี่ย จะมีอุปกรณ์มาสามอย่างนะ อันนี้เป็นที่ที่ปิด หัวเพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้ตัวเครื่องแล้วก็มีมอเตอร์ อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาแนะนำว่าอย่าไปใช้กับอะไรที่มันเปียกๆนะ นะครับ อันนี้ ก็ตัวต่อประกอบนะ นะนะก็ใส่อันนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะใส่อันนี้ นี่นะครับ ที่ เอ็นสำหรับตัดเนี่ย นะลืมบอกไปว่ามันจะมีที่เอาไว้ล็อกตรงนี้ ล็อกเอ็นก่อนนะ เสร็จแล้วก็ค่อยเอาใส่ไปในนี้ อืม โอเค เงี้ยครับ แล้วพอนานๆไปเอ็นก็อาจจะขาดสั้นแล้วก็ ปล่อยคลายดึงแล้วก็ล็อกอย่างเมื่อกี้ใหม่ครับ อันนี้นะครับ มีลูกศรตรงนี้ขยับได้นะปรากฏว่าใส่เข้าไปให้ยินเสียงกิ๊ก อืม นี่ใช้ได้แล้ว